โอเคจ้า มิศวงเม้าท์แฟ่ดฮอลลีวูดกลับมาแล้ว วันนี้มาแบบสั้นๆนะทุกคน แต่ว่าต้องมาเพราะว่าอะไร จริงๆก็มาช้าไปแล้วนิดนึง แต่ว่าไม่ว่างจริง ไม่ว่างมาอัปเดต แต่อัปเดตทั้งทีก็จะเต็มนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการปล่อยอัลบั้มของ Justin Bieber Believer Sneeder โอเค เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผ่านไปยัง Justin Bieber กลับมาสร้างความฮือฮาด้วยการปล่อยอัลบั้ม Swag ค่ะ เป็นการปล่อยแบบ drop แบบอยู่ดีก็ปล่อยเลยนะคะ ไม่มีใครรู้มาก่อน ทุกคนยังคิดว่าแบบ เฮ้ย จะทำเพลงไหวไหม แบบช่วงนี้คือแบบมีดราม่าเยอะอะไรเงี้ย ช่วงที่ผ่านมาเนาะ ดูแบบร่างกายดูไม่ไหวเลย ดูเมา ดูอะไรเงี้ย แต่ว่าอะ Swag ค่ะ อัลบั้มใหม่นะคะ ก็เป็นการสะท้อนถึงตัวตนแล้วก็ชีวิตครอบครัวของเขาค่ะ ในฐานะสามีแล้วก็คุณพ่อนั่นเองนะ แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับสุขภาพจิตความสัมพันธ์การเงินต่างๆเนี่ย เขาก็พยายามแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของครอบครัวผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ ด้วยการปรากฏตัวในที่สาธารณะหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มไปแล้วเนาะ นอกจากนี้เนี่ย จัสตินก็ยังมีจุดโฟกัสธุรกิจใหม่ๆ ชื่อว่า Skylark ไม่รู้ <laughs> เรียกไม่ถูกอ่ะ มันใหม่เกิน Skylark ประมาณนั้นก็คือเป็นแบรนด์แฟชั่นอันใหม่นะคะ เมื่อก่อนเขาทำ Drew House ใช่ไหมล่ะ แต่หลังจากที่เขาแบบแตกกับ Scooter Braun ไปแล้วเนี่ย เขาก็มาตั้งแบรนด์ใหม่เป็นของตัวเองนะคะ แม้ว่าอัลบั้มนี้เนี่ยก็จะได้รับความชื่นชมประมาณหนึ่งในเรื่องของดนตรีค่ะ แต่ว่านักวิจารณ์บางคนเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นอัลบั้มที่อาจจะขาดความลึกซึ้งบางอย่างนะคะ เรามาพูดถึงอัลบั้มกันอีกสักนิดนึงดีกว่า อัลบั้มก็จะมีเพลงมันจะมีความสไตล์ผสมผสานระหว่าง R&B Alternative Rock แล้วก็มีกลิ่นอายย้อนยุคแบบ 80s นิดนึงนะคะ เน้นความเป็นส่วนตัวของชีวิตแต่งงาน แล้วก็การเป็นพ่อเช่นเพลง Dad's Love ที่พูดถึงการเป็นพ่อของลูกชาย Jack Blues Bieber ชื่อเท่มาก และเพลง Walking Away นะคะ ที่กล่าวถึงความสัมพันธ์เกี่ยวกับ Hailey Bieber นั่นเองค่ะ ส่วนรีวิวจากสื่อที่น่าสนใจนะคะ เช่น The Guardian ชมว่าเป็นอัลบั้มที่มีความคิดสร้างสรรค์และน่าสนใจ แต่ติว่าเนื้อเพลงบางส่วนอาจจะตื้นเขินไปหน่อยนะคะ เช่นการเฉลิมฉลองความเป็นพ่อใน Dad's Love เนี่ย หรือเนื้อเพลงมันดูมีความซ้ำซากบางอย่างค่ะ แล้วอัลบั้มนี้โดยรวมเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นการกลับมาในวงการ แต่ไม่ใช่การ comeback แบบเต็มรูปแบบอะทุกคน เพราะว่าปกติแล้วการกลับมาของ Justin Bieber เนี่ยมันก็จะต้องปังกว่านี้ เหมือนแบบ Blackpink รวมตัวอีกครั้ง แล้วปล่อยเพลงจำอย่างเงี้ย มันแบบวู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่สำหรับ Swag เนี่ยมันมีความ คือเราไปดูในยอดสตรีมมิ่งอะ วันแรกที่ปล่อยอะค่อนข้างสูงมากเลย อันดับหนึ่ง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะแบบทรงๆ คือมันเหมือนกับคนอะกดเข้าไปฟังเพราะอยากรู้ว่าเป็นยังไง หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ฟังต่อขนาดนั้นไหม ส่วนตัวเราเนี่ยคือเราก็ไม่ได้เป็นแฟนเพลง Justin แบบ believer อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็ฟังเพลงเขาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าก็เหมือนก็โตมากับเพลงประมาณนี้อะไรเงี้ย ซึ่ง เราเองก็รู้สึกว่ามันไม่มี track ที่โดดเด่นมากมายขนาดนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็ยังไม่เจอเพลงที่แบบติดหูหรือว่าอยากฟังอีกหรือมันเป็นแบบ เพลงนี้เพราะนะอะไรเงี้ยมันเป็นเพลงที่ฟังได้ทุกคนเป็นอัลบั้มที่โอเคแต่ว่ายังไม่โดดเด่นแต่อันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเป็นก็ได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็จะมีความเป็น pop star ค่อนข้างสูงมากเขาอาจจะไม่ชอบไงอาจจะอยากทำเพลงประมาณนี้อะไรเงี้ยจ้ะเพราะฉะนั้นก็ให้เวลากับอัลบั้ม Swag สักหน่อยนะคะซึ่งการโปรโมทเนี่ยก็คือการติดป้ายบิลบอร์ดในเมืองต่างๆเช่นไอซ์แลนด์ LA โดยมีคำว่า Swag แล้วก็เป็นภาพเขาและเฮลี่แล้วก็ลูกชาย ส่วนตัวแล้วค่อนข้างรู้สึกแปลกๆกับอัลบั้มนิดนึงหมายถึงว่า art ของอัลบั้มอะไรเงี้ยไม่รู้อันนี้คิดไปเองปะนะแต่ว่ารู้สึกว่า มันมีความครอบครัวสูงอะหมายถึงว่าภาพอะไรเงี้ย หรือว่าเขารู้มั้งว่าคนโฟกัสเรื่องเขาเฮลี่อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมาทางนี้หรอแต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่า คือภาพเนี่ยมันเหมือนจะสื่อถึง ความ รักของครอบครัวนะแบบว่าเป็นครอบครัวที่เฮ้ยเรามีกัน3คนเนี่ยเรา3คนอะไรเงี้ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยการกระทำของชีจัสตินเนี่ยมันไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบนั้นไงมันอะไรก็ไม่รู้แล้วแบบชอบโพสอะไรแปลกๆทำให้คนเข้าไปแบบด่าเมียเล่นอะไรเงี้ยมันก็แบบ มันยังไงวะเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอินอะโดยส่วนตัวคอนเซปต์อัลบั้ม art ต่างๆที่ปล่อยออกมานะคะฟังอีกหน่อยอาจจะติดหูกว่านี้นะ และแน่นอน ข้ามไปเลยไม่พูดถึงไม่ได้การกลับมาอีกครั้งทัวร์แบบเร็วๆของสาวๆ Deadline Blackpink นะคะคือรู้ว่าจะมีทัวร์แต่พอมีทัวร์เกิดขึ้นจริงแอบงงนิดหน่อยว่าเกิดขึ้นแล้วหรอ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรที่ดูประเทศไทยนะคะโชคดีมากๆเลยเพราะว่ามีก็อยากดูนะแต่แบบหาบัตรไม่ได้อะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ แก่แล้วอะอยากนั่งดูจากข้างบนแต่พอนั่งจากข้างบนแล้วก็จะเห็นชัดไหมแต่สุดท้ายเราก็ต้องดูจากในจออยู่ดีอะเพราะว่ามันเห็นไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไปดูเผื่อด้วยนะคะซึ่งแน่นอนเราก็ต้องพูดถึงเพลง Jump เตรียมปะเขาพูดอะไรอะเตรียมแต่เขาไม่ได้พูดว่าจำใช่ปะ มันเหมือนกับเขาพูดภาษาเกาหลีใช่ไหม Whatever มาพูดถึงเพลงจำหน่อย ตอนแรก ที่ปล่อยแบบแค่ซาวแบบเป็น teaser ก็ชอบแล้วนะรู้สึกว่ามัน แบบมันน่าจะสนุกอะไรเงี้ยแต่พอปล่อยเพลงเต็มออกมาชอบเลยใครไม่ชอบไม่เป็นไรชอบเลยเพราะรู้สึกว่าแบบ มันมีความแบ็คพิงอะเธอคือมันอาจจะไม่ได้เป็นดนตรีแบบเดิมซะทีเดียวอะไรเงี้ยอันนี้มันมีความเป็นแบบ rave อะรายการเพลงแบบ rave ที่เขาแบบ อันดับหนึ่งต้องอะไรเยอรมันปะเบอร์ลินหรือว่าแถวแถวนั้นแถวแถวนั้นเขาจะแบบ rave แล้วเขาเลิศมากอะไรเงี้ยซึ่งก็แน่นอนว่าโอเคมันเป็น beat ที่น่าจะปรับมาจากหลายๆเพลงเนาะมีเพลง original มีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนเอา sample มาแล้วก็มาทำให้มัน ดิปโลใช่ไหมดิปโลเป็นคนทำเนาะซึ่งเอาจริงๆคือชอบอะตลอดที่อาบน้ำหรือจะนอนหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าได้ยินเพลงนี้ตลอดเลยมันเหมือนมันหลอนหูเบอร์นั้นเลยนะก็เลยแบบแอบรู้สึกว่าเอ้ยทำดีอะอะไรเงี้ยแต่ก็นี่แหละค่ะก็แต่คนชอบเนาะบางคนก็รู้สึกว่าความเป็นแบ็คพิงมันไม่เหลือเลยมันมีความอินเตอร์เกินมัน beat มันแปลกใหม่เกินอะไรเงี้ยไม่ค่อยเคป๊อปเงี้ยแต่ว่าเราก็มองว่าแบ็คพิงก็ไม่เชิงว่าจะเป็นเคป๊อปซะทีเดียวแล้วนะเหมือนกับว่าเป็นวงอินเตอร์ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะก็คือ การแสดงโซโล่ของแต่ละคนคือตอนนี้ทุกคนขึ้นเวทีเหมือนแบบมาสนุกแล้วอะแล้วก็ดูไม่เกร็งไม่เครียดไม่ตึงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูแบบ enjoy ปล่อยจอยแล้วโดยเฉพาะแต่ละคนก็จะมี track ที่เอามาเป็นเดี่ยวๆเนาะเป็นแบบโชว์เดี่ยวของตัวเองอะไรเงี้ยคืออ่ะพูดตรงว่าของลิซ่าเนี่ยมันแบบชุดมันเวอร์อันล่าสุดที่ดูเป็นชุดที่เป็นเพชรทั้งตัวคือแบบโห สวยมาก <laughs> อยากใส่แต่เราอาศัยแล้วอาจจะแบบมันไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่ว่าคือมันสวยอะทุกคนแล้วก็โชว์เจนนี่ก็เลิศคือเราชอบมากเลยแล้วก็ โรเซ่ก็ดูได้เป็นของตัวเองคือได้ร้องเพลงได้แบบทำอะไรพี่ซูก็สวยคือมัน ทุกคนดู happy กับการได้เป็นตัวเองแล้วอะตอนเนี้ยคือฉันเป็นแบ็คพิงค์ที่เป็นจีซูด้วยนะเป็นแบ็คพิงค์ที่เป็นลิซ่าด้วยนะคือมันไม่ได้เป็นแบบเฮ้ยเรา as อะแบ็คพิงค์อย่างเดียวอะไรเงี้ยชอบมากทุกคนดูแบบเติบโตแล้วก็ยืนอยู่บนเวทีด้วยความแบบมั่นใจรู้ว่าทำอะไรอยู่มีความสุขอะไรเงี้ยชอบมากนะคะ ส่วน MV อะตอนทุกคนดูอึ้งปะคือเราแอบอึ้ง <laughs> คือ visual มันแบบ เฮ้ยมันแบบมันก็ใหม่ๆแล้วก็รู้สึกว่าตอนที่ดูแบบมันเป็น MV ที่ลงทุนเวอร์ๆเลยเนอะของ YG อะไรเงี้ยคือจะรู้สึกประมาณนั้นนะเพราะว่าปกติเขาจะทำ MV อีกแบบหนึ่งไม่ได้ไม่ลงทุนทุกคนแต่มันจะอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เขาก็ดูลงทุนในอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มียอดวิวสูงมากๆใน 24 ชั่วโมงแรกนะคะถือว่าเป็นการเปิดตัววิดีโอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปี 2025 ค่ะ มีการใช้ AI และ CGI อย่างหนักเนื่องจากตารางงานของสมาชิกทั้ง 4 คนจนเกิดข่าวลือว่าอันนั้น AI หรือเปล่านะอันนี้ไม่ใช่หรือเปล่านะอันนั้นอะไรเงี้ยจริงๆก็เขาก็มาถ่ายนั่นแหละทุกคนแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถ่ายพร้อมอยู่ที่เดียวกันได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยในทุกซีนก็จะมีถ่ายแยกถ่ายอะไรบ้างแต่ว่าก็ตัวของเขาเองนั่นแหละค่ะแต่ความเก๋ของเพลงนี้ก็คือเปิดตัวในคอนเสิร์ตไปเลยค่ะเปิดตัวครั้งแรกใน Deadline Tour ที่เริ่มต้นที่เมืองกอยางประเทศเกาหลีใต้นะคะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะปล่อยเพลงเราก็จะแบบปล่อยก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมีคอนเสิร์ตใช่ไหมเพื่อให้คนแบบได้ร้องเป็นได้อินได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือปล่อยมันในคอนเสิร์ตเลยมันเลิศนะซึ่งดิปโลนะคะก็เป็นคนที่ช่วยทำเพลงนี้นั่นเองนะคะครับก็ยังเคยทำงานให้เจนนี่ด้วยในเพลงอะไรใครอยากจะหินเหมือนเจนนี่นี่ดิปโลก็เป็นคนทำนะทุกคนแรงบันดาลใจค่ะดิปโลบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากดนตรี Euro dance แล้วก็เทคโนนั่นเองซึ่งเราอ่ะคิดว่า เทรนด์เนี้ยมาแน่ๆ Euro Dance แล้วก็เทคโนนะคะ เราจะได้กลับไปเทคโนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันน่าจะสนุกมากๆเลยในทุกวันนี้นะ เพราะตอนนี้มีแต่เพลงแบบ มันก็อึมๆ แต่ว่ามันยังไม่แบบ มันไม่เหมือนยุคสมัยก่อนนะที่มันมีความแบบเทคโนจัดๆ EDM over อะไรเงี้ย มันแบบมันสนุกอีกแบบหนึ่งจริงๆ Diplo โดนแซวใน X ด้วยนะทุกคน คือเขาเนี่ยเล่นเพลง Jump ในปาร์ตี้ในคลับลาสเวกัสใช่ปะคือเอางี้ Diplo พยายามที่จะเล่นเพลง Jump ทุกที่ที่ไป คือเล่นได้เล่น จนมีคนบอกว่า Diplo เนี่ยดูจะโปรโมทเพลงนี้มากกว่า YG อีกนะ ขนาดแฟนคลับใน X ก็ยังว่าอย่างนั้นเลย <laughs> แวะนิดนึงก็คือแวะถึงความสวยงามนิดนึงเนาะ Rhode เนี่ยเขาก็กำลังจะออก formula ตัวใหม่นะที่เป็นตัว เราไม่แน่ใจว่าเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะที่มันเป็นเลมอนนะเป็นสีเหลืองใช่ไหม ซึ่งเฮลี่เนี่ยก็จะโปรโมทในการที่เอามาคล้องไว้ตรงเอวคล้ายๆแบบสายคาดเอวอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีดราม่าตรงนั้นนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรช่างมันเราจะพูดถึงเรื่อง formula ก็คือเราไม่ได้ใช้ Rhode แต่คนที่ใช้ Rhode เนี่ยก็มีการบ่นว่าทาไปแล้วมันแบบมัน burn burn ที่ปากหรือว่ามันเหมือนหยุยๆนะอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าเฮลี่เนี่ยก็เลยมีการปรับสูตรค่ะ ซึ่งทางแบรนด์ Rhode เนี่ยเขาก็มีการแถลงแหละว่าเขาปรับสูตรนะให้ปัญหานี้มันหายไปอะไรเงี้ย แต่พ่วงด้วยการที่ เราจะต้องขึ้นราคาอีก2ดอลลาร์ค่ะอ่ะ ซึ่งโดยรวมแล้วมันจะประมาณ20ดอลลาร์นะคะสำหรับลิปกลอส1อันในราคา600บาท600กว่าบาท ซึ่งก็ค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียว แล้วก็ แฟนๆก็ค่อนข้างไม่ happy เท่าไหร่นะ ก็มีกระแสค่อนข้างลบประมาณหนึ่งกับการทำแบบนี้ เหมือนกับ เอ้ยทำไมแก้ปัญหาแล้วยังขึ้นราคาอีกหรอ แล้วขึ้นราคาตอนที่ launch กับ Sephora คือตอนนี้ Rhode ได้ไปกับ Sephora แล้วนะคะ ก็จะมีวางขายใน Sephora แล้วคราวนี้ราคาใหม่เนี่ยมันก็จะต้องทำให้รายได้ของ Rhode เนี่ยมากขึ้นมหาศาล2ดอลลาร์นี่เยอะมากนะสำหรับ การที่จะได้กำไรมากขึ้นอะคือมันเยอะอะก็เลยแบบคนก็เอ๊ะมันยังไงแผนธุรกิจนี้มันยังไงอะไรเงี้ยอ่ะแต่จะไม่พูดถึง Rhode และจะไม่พูดถึง Rare Beauty ก็ไม่ได้ เพราะว่า Selena Gomez ก็เพิ่งเปิดตัวลิปกลอสตัวใหม่ของ Rare Beauty สวยมาก <laughs> คือชอบอยู่แล้วปากแวววาว แล้วก็ Selena ดูพูดบ่อย Selena Gomez ดูพูดบ่อยว่ามันไม่เหนอะหนะมันสบายปาก แล้วก็มันแวววาว แล้วก็เห็นรีวิว แต่ไม่รู้ว่าเป็นรีวิวจริงๆ หรือว่าเป็นรีวิวแบบ เป็นแฟนคลับรีวิวก็ต้องรีวิวดีอยู่แล้ว หรือจ้างรีวิวหรือยังไงไม่แน่ใจนะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เห็นของจริงด้วยตาเนื้อเลย แต่ว่า รู้มันดูน่าใช้อ่ะ <laughs> เฮ้ยมันแวววาวมาก ก็คือคิดว่าถ้าเข้า Sephora หรือเข้าเรียง ยังไม่ได้ไปดู ก็จะซื้อแน่นอน แต่เดี๋ยวขอไปลองก่อน เพราะว่าเท่าที่เห็นเขาสวอตสีอะสีมันดูแอบคล้ายๆกันอยู่ยังไงก็ไม่รู้ ต้องไปดูจริงๆว่าของจริงเป็นยังไงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย gloss bomb ที่มีความ glitter ขนาดนี้เนี่ย Fenty เขาทำมาก่อนนะ Fenty Beauty ริฮาน่าแต่ของริฮาน่าเนี่ยมีปัญหาตรงที่มันเลอะเทอะ แล้วเขาบอกว่ามันเหนอะเหมือนแบบใช้แล้วมันหนักปาก แต่ที่เรารู้สึกว่ามีปัญหาเลยคือ packaging ขนาดอันที่เป็นแบบว่าตัวทดลองอ่ะมันไหลออกมาเลอะขอบเลอะอะไรก็กลัวว่ามันจะเลอะกระเป๋าเลอะอะไรไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบเหนอะๆหนะๆเราเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรแบบนั้นนะคะ ก็เลยผ่านไปก่อน แต่ถามว่าจริงๆเคยไปลองเนื้อลองอะไรเงี้ยคือชอบเลยนะ แล้วก็จะมีตัวลิปอันหนึ่งอ่ะเฟนเฟนเฟนฉันเรียกแบรนด์ถูกป่ะ Fenty Fente Fenty Fenty Beauty Siri เรียกไม่เคยมา ตอนไม่เรียกมา สวัสดี Siri Hi Siri Fenty Beauty ถูกปะ ถูกแหละ ใครใช้อยู่แล้วมาบอกได้นะว่ามันเลอะจริงไหม แต่คิดว่าจริง แต่ว่าเพื่อความแฟร์ทุกคนต้องไปลองเอาเองว่ายังไง เพราะว่าเนื้อมันสวยจริงๆ เออ เนื้อมันแบบน่าใช้มากๆค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือวันเกิดของเซเลน่าโกเมสค่ะ เพราะว่าเซเลน่าโกเมสเนี่ยเธอเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 33 ปีไปเนาะ งานวันเกิดเนี่ยก็อาจจะจัดเร็วกว่าความจริงนิดนึง แต่ว่าก็เป็นงานที่ทุกคนบอกว่าสนุกมากๆเลย แขกรับเชิญที่ได้ไปในงานเนี่ยก็จะต้องถูกริบมือถือนะคะ เพื่อให้คนในงานเนี่ยสามารถ enjoy กันได้เต็มที่ เพราะว่าทุกคนก็เป็นเซเลบทั้งนั้นอ่ะ แบบเบรนี่บลังโกแฟนของเธอเนาะคู่มัน Taylor Swift อย่างเงี้ย Karol G คือแล้วมันก็คงมีมากกว่านี้แบบดาราอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบอยากมีเวลาที่ปล่อยตัวปล่อยใจมาปาร์ตี้เป็นส่วนตัวก็ไม่อยากให้ใครมาถ่ายคลิปเนาะนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นคลิปงานวันเกิดของเซเลน่าเลย แต่ว่านั่นแหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ แล้วก็ Happy Birthday เซเลน่าโกเมสด้วยนะจ๊ะ ไปวงการหนังกันหน่อยทุกคน กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีหนังที่เข้าโรงเยอะมากเลย แต่มีไม่ได้ดูเลยเพราะอะไรไม่ได้ไปโรงหนังค่ะ คือมันไม่มีเวลาอะ แต่ถ้ามีเวลาไปดูแน่นอน อ่ะ ที่เข้าไปคือ Jurassic World Rebirth นะคะ ก็หลายๆคนก็บอกว่าดีมาก แล้วก็เปิดตัวรายได้สูงมากเลย 147 ล้านดอลลาร์เลยค่ะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นหนังที่เปิดตัวร้อนแรงที่สุดในเดือนนี้หรือช่วงเวลานี้เลยทีเดียวนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีซูเปอร์แมนค่ะ ขออนุญาตข้ามดราม่าในประเทศไทยไปนะคะ เพราะว่าถ้าพูดมันพูดสั้นๆไม่ได้อะคือมันต้องพูดยาวๆนะ เรื่องเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นอะ แต่ว่าเอาเป็นว่าพูดถึงที่ทั่วไปละกัน คือมันก็เป็นการ reboot ของ DC Studio ร่วมมือกับ Warner Brothers เนาะ กำกับโดยเจมส์กัน คนดีคนเดิมนั่นเองนะคะ เปิดตัวด้วยรายได้ 57 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ 2 ก็ไม่มากไม่น้อย ต้องดูรายได้โดยรวมของทางโลกก่อน ว่าหลังจากที่ฉายไปแล้วทั้งโลกเนี่ยเป็นยังไง ก็ในไทยก็มีคนดูเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่ามีไม่ได้ไปดูสิ เพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับซูเปอร์แมนสักเท่าไหร่ แบบจริงๆเลยไม่ค่อยเฉยๆ เป็นคนแบบเฉยๆกับซูเปอร์แมน แต่ว่าชอบแบทแมนมากกว่านะคะ ต่อมา Fantastic Four First Step กำลังจะเข้าโรงเนาะ มีคนได้ดูรอบปฐมทัศน์ไปแล้ว เพราะว่ามีคนเขียนคำวิจารณ์ หมายถึงว่านักวิจารณ์เนี่ยเขาเขียนนะ เขาบอกว่าภาพ visual ดีมาก หนังแบบดีสุดๆ และบทภาพยนตร์สมบูรณ์แบบ เฮ้ย บทภาพยนตร์ Fantastic Four First Step สมบูรณ์แบบ ต้องไปพิสูจน์ที่โรงภาพยนตร์เราไหม นำแสดงโดยเปโดร ปาสคาล วาเนสซ่า เคอร์บี้ โจเซฟ ควิน แล้วก็อีบอนมอสนะคะ ไปดูเปโดร ปาสคาลอย่างเดียวก็คุ้มแล้วไหม Fantastic Four ไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้เห็นเขาเล่นหนังแฟรนไชส์ Marvel นะ ก็อยากดูเหมือนกันนะ ยังไงก็คิดว่าน่าจะได้ไปดูในโรงแน่นอนค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีงาน Emmys นะคะ เพิ่งประกาศมาว่ามีใครได้เข้าชิงบ้างเนาะ ก็จะมี Severance ที่แบบโดดเด้งออกมาเลย ด้วยการนำเสนอรายชื่อได้ 27 category ที่จะเข้าไปลุ้นนะคะ ใครยังไม่เคยดู The Severance จาก Apple TV Plus ว่าต้องเรียกว่าไง Apple TV บวก <laughs> คือก็ลองดู พอสนุกมาก คือเมียสมัคร Apple TV เพื่อดู The Severance เลยโดยเฉพาะ แล้วก็จะดูทุกคืน คืนละตอน บางคนบอกว่า เฮ้ย ไม่สามารถที่จะข้ามตอนแรกได้ง่วง ก็ง่วงจริง แต่สนุกด้วย แล้วก็ภาพสวยมาก คือแบบ อาร์ตมันดีอะทุกคน แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องอะไร คือแบบ เฮ้ย คิดได้ไง เก่งอะ เที่ยงคืนละ นาฬิกาบอกให้นอน อ่ะ แล้วก็มี White Lotus ก็เข้าชิงนะคะ มี The Penguin แล้วก็ The Studio ค่ะ ก็จาก Apple TV เช่นเดียวกันเนาะ เอาเป็นว่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าซีรีส์เรื่องไหนจะเก็บรางวัลกลับบ้านไปมากที่สุดนะคะ แต่ต้องบอกว่า Severance คือแบบ ดูเถอะทุกคน อยากให้ดู แล้วก็มีข่าวในโลกซีรีส์ที่แฟนคลับ Dexter อย่างพวกเราจะมีความสุขนะคะ ก็คือ Dexter Resurrection ฉายรอบปฐมทัศน์ใน Paramount แล้วในวันที่ 11 กรกฎาคมค่ะ ไม่รู้ว่าในไทยสตรีมมิ่งเจ้าไหนจะเอามาลงนะคะ คิดว่าน่าจะเป็น Netflix ไหม เพราะว่าที่มีอยู่ตอนนี้ Dexter ที่ฉายอยู่เนี่ยก็จะเป็น Netflix ทั้งหมดเลย ก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะได้ดูกับเจ้าไหนนะ ใครทราบก็มาอัปเดตได้นะ เพราะมีก็เป็นแฟนคลับ Dexter ทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่ บางทีก็วนดูแบบคิดถึงอะไรเงี้ยสำหรับ เมาท์แฟ่ดฮอลลีวูด ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ มาไม่นานแต่เก็บครบทุกอุตสาหกรรมนะ พยายามเก็บให้ครบแล้วนะ ก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ ก็ฟังเพลินๆเป็นเพื่อนกันไปนะ เพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาผ่านไปนะ วงการฮอลลีวูดมันค่อนข้างไวทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็เปลี่ยนเรื่องแหละ <laughs> อ่ะ เราพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ